เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แบ็คแฟตเออโอเคโอเคหนีด่วน ตกใจหมดมันโยยเซ็งไข่ดีจริงๆตอนแรกผมนึกว่าไอ้คน เอ เอฟ เค มันโยยเซ็งไข่ดีนะ Roblox จะซื้อไข่เซน เออแล้วแล้วน้อง FC จะเข้าตามมาทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวน้อง FC เข้าตามมาเหรอ อ้าวอ้าวเฮ้ยชิป oh no โอ้ย โอ้ย oh no oh no oh no help me help me น้อง <laughs> น้อง help อะไรไม่ได้เลย เกือบตายแล้วก็กำลังจะตาย ตายแน่ อืม ไปแล้วช่วยด้วย ไปแล้วโอเค โอ้ยขอแหบนิดนึงโอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุก ช่างเป็นบรรยากาศที่ สดใสซะเหลือเกินหวังว่าโทรศัพท์ผมจะรับได้นะจะไม่เกมแหลกอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเดินดิเฮ้ย เฮ้ยเกมบั๊ก เฮ้ยเฮ้ยเกมบั๊กเฮ้ยทำไมผมเดินไม่ได้อ่ะเนี่ยเกมบั๊ก โอเคเดินเดินได้ละ เอ้ยเดินเดินผมออกเข้าใหม่นะทุกคนแล้วก็ยังบั๊กเหมือนเดิมเป๊ะเลย คือจริงๆมันมันมันเป็นบั๊กเก่าเออบั๊กเก่าของ Roblox แล้วนะตั้งตั้งแต่ Roblox มันอัปเดตแล้วนะทุกคนเนี่ยเนี่ยมันอัปเดตอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยทำทำให้มันเดินติดติดขัดขัดๆนะทุกคนเนี่ย เนี่ยมันมันเดินแล้วมันติดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันเหมือนติดบล็อกล่องหนเนี่ยมันติดบล็อกล่องหนนะ เป็นเป็นทุก map เลยนะไม่ไม่ไม่ว่าจะเออ แบบเอาเอาเอาง่ายๆก็คือทุกทุก map นั่นนั่นนั่นแหละไม่ไม่ว่าจะมีระบบกากหรือว่าระบบบ้าอะไรก็ตามนะส่วนตรงตัวตรงนู้นก็ก็ก็น่าเออก็ก็ก็น่าจะมีตัวเอ่อตัว gojo ตัวขาดอยู่อยู่ในนั่นแหละ โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิม skykids หนึ่งแปดหนึ่งในวันนี้เราอยู่ใน Roblox จะซื้อไคเซน เอ่อ ผมขอ เอ่อ ในวันนี้เทวดาขออะไรนะ โยนอะไรโยนถังถังดับเพลิงลงไป จะโดนไหม ไม่โดน ถังดับเพลิงบ้านไหนเขาเขาเด้งได้ไม่ได้ไม่ใช่เยลลี่นะเฮ้ย โอเค ในวันนี้ผมจะไม่ได้ทำภารกิจอะไรสักอย่าง ที่จริงผมเปลี่ยนตัวมาแล้วนะ เป็นซุกุนะนะ ซึ่ง ซึ่ง เอ่อ ซึ่งอันนี้ก็ตามชื่อเลยนะจูจูซึสึไคเซนก็น่าจะเกี่ยวกับ gojo มหามหาเวทผนึกการนี่แหละ แต่ก่อนอื่น ผมจะลงตึกยังไงเนี่ย โอ้ย ผมก็กระโดดลงไปได้นะ แต่แต่ดูดิ ดูดูการเดินของผมดิ มันไม่ใช่การเดินแบบคนปกตินะ เนี่ยมันบั๊กอะทุกคนมันบั๊กอะ เอ้ยจะมาบั๊กอะไรตอนนี้เนี่ย ที่ที่ตอนตอนผมเล่นเล่นกับเพื่อนนี่ไม่บั๊กเพิ่งมาบั๊กตอนอัดคลิปเนี่ยนะ โอเค ตรงตรงนู้นก็น่าจะกลางอาณาเขตกันอยู่แหละ โอเค ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้คือเราจะมาเล่นจูซูซึไคเซนแบบประจนภัยกัน แล้วก็จะไปล่าคิวเรื่อยๆ ซึ่งถึงผมจะแอบเล่นก่อนทุกก่อนทุกคนไปแล้ว เงินผมก็ก็ยังไม่มีท่าเต้นก็ยังไม่มี คิวก็ยังไม่มี อย่างแรกขอออกเข้าใหม่รัวๆแล้วก่อนนะ
A few moments later.
เข้ามาเซิร์ฟใหม่อีกแล้วนะทุกคน หวังว่าจะไม่บั๊ก โอเค ทุกคนเห็นต่อหน้าต่อตา ถ้าผมวิ่งอยู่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 ดีๆแล้ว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 ผมหยุดหยุดชะชะงักเนี่ยแสดงว่าบั๊กเลยนะ โอเค มาซึ่งจูจูสึไคเซนเนี่ยคล้ายๆสตองกาวเลยนะ ซึ่งเออหลายๆคนน่าจะเคยเคยเล่นแล้ว และดัมมี่หายไปไหนผมจำได้ว่าดัมมี่มาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ และนี่ก็คือร้านอาหาร ข้อดีคือมันมันกว่า map อื่นนะ เอ้ย อย่า toxic ดิเฮ้ยอย่าอย่าหาเรื่อง คุยกับท่านผู้ชมอยู่ ใครก็ได้ช่วยด้วย ตูโดน toxic toxic มโหลากา เอาไม่ใช่ อย่านะ อ้าวโดนปลาซะละ อ้าว อย่า toxic เอ้ย บอกว่าอย่า toxic กูคุยกับท่านผู้ชมอยู่ เกมก็ bug เนี่ย มึง toxic มึงชั่วแค่ไหนแล้วเนี่ย มึงคือ มหาชั่วเผด็จการ เออ มหาชั่วผนึกการใช่ไหมเนี่ยเอ้ย ใจเย็นดิ โอ้ย ไม่มีเซิร์ฟวีนะ เออผมเป็นคนที่เล่นเล่น Roblox มา มาสี่ห้าปีแล้ว เพราะเพราะฉะนั้นยังไงผมเออเซิร์ฟวีผมก็ต้องเต็มอยู่แล้วไปไปสร้างมาหลาย map แล้วเนี่ย โอ้ย เมื่อกี้มหา toxic ผนึกการนะ ผนึกการ toxic ขอร้องอย่าสู้กันในนี้เถอะ ขอร้อง ข้าพเจ้ามา มาเพื่อมา มาหลบหลุมแอบ ขอร้อง เมตตาต่อข้าพเจ้าด้วยเถอะ และอย่าเกม bug ต่อข้าพเจ้าด้วยเถอะ
A few moments later.
ที่สุดก็หาเซิร์ฟวีมาได้สักที เกือบโดนไอ้ท็อกไอ้ toxic มันเปิดผนึกการแล้ว แถมเกมยัง bug ไม่หายด้วยนะประเด็นน่ะ ผมจริงๆผมจะบอกไว้ไว้ก่อน เนี่ยมันมันมันเดินแล้วหยุดชะงัก เดินแล้วหยุดชะงักเนี่ยมันเป็นมันเป็นเหี้ยอะไร ผมลืมบอกนะว่าผมเออเสียบสายชาร์จชาร์จแบตไปด้วย เพราะว่า เพราะเพราะว่าเออเพราะเพราะว่ากันแบตหมดนะทุกคน เพราะว่าผมรีบทำคลิป ก็เออ challenge นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่ไปไปไปตามล่าคิวในจูจูสึไคเซนไปเล่นอะไรเล่นๆนะ ซึ่งตัวตัวละครฟรีจูจูสึไคเซนเนี่ยเยอะนะ เพราะเพราะฉะนั้นก็ดีดีเลย เออมันมันบล็อกล่องหนมึงปรากฏตัวมาเดี๋ยวนี้ ขอระบายอารมณ์หน่อย ขาวจั๊วแกจะเป็นลายต่อไปที่ตัวขาด มานี่แอนิเมชันเขาทำเขาทำดีอยู่นะ พอๆกับสตองเกต เหมือนเป๊ะเลยเหมือนในอนิเมะเลยถึงผมจะไม่เคยดู แต่ก็เคยเห็นผ่านๆมานี่ เนี่ยข้อดีคือมันมีตึกแถมมันเป็นเมืองด้วยนะทุกคน และแล้วมันมีการพังแตกได้ด้วยด้วยด้วยนะ มันโคตรสะใจเลย อู้น้องตุ๊กตา ตุ๊กตาอะไรวะ โอ้นี่มันนาไอวิน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในเซิร์ฟรวมกันกันเลย ผมชอบถังดับเพลิงดีนะ แต่ว่ามันต้องปาโดนเท่านั้นด้วยนะ มันถึงจะขาวจั๊วขอปาเก้าอี้ด้วย มันปาได้แทบทุกอย่างเลยที่ที่ที่ปาได้เนี่ย โอ้โอ้อย่าอย่าเพิ่งตัดคลิปไป ผมลืมบอกว่าคลิปเนี้ย เออผม เออเออจริงๆผมผมกะกะว่า เออผมจะลงคลิป เออที่ผมไปล่าคิวในสตองเกตเพื่อนกาวแล้วก็ เออเอาท่าท่าเต้นนะ โอ้ทุกคน เออเมื่อเมื่อกี้ไอไอพี่ผมมันมันเข้ามามันเข้ามาทำไมวะ โอเคงั้นงั้นงั้นช่างมันนะ ผมลืมบอกนะว่าผมกะว่าจะทำไอคลิปสตองกาวก่อน แต่ผมว่าทำไม่ทันแล้ว ขอทำจืดจืดซื่อๆก่อนก่อนก่อนแล้วกันโอเคไปเลย เอมโหลากาอ้วยตกใจ มันมีกลางอาณาเขตด้วย เพื่อนนายจะว่าอะไรไหมถ้าเราขอ พี วี พี กับนายหน่อย เฮ้ยเพื่อนในกลางอาณาเขตนายไม่สามารถเข้าไปได้เพื่อน มันมีแต่บั๊กเท่านั้นเพื่อน เราบอกว่ามันเข้าไปไม่ได้ ทำไมทำไมเราไม่คุยดีๆวะ <laughs> ผมกลายเป็น toxic เฉย ผมหาเรื่อง ผมหาเรื่องเขาเฉย เออ โอเค โอเค เอาแล้ว เอาแล้ว แถมมันยังบั๊กด้วยนะยังหยุดชะงักได้อีก เขาคุยอะไรกัน ห้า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  ขอเจาะเรื่องส่วนตัวคุณหน่อยนะครับ gojo อะไรเนี่ยบล็อกยูจีห้าห้ากับเบี้ยน เข้าเข้าร่วมใหม่ อ่ะมันพิมพ์อะไรของมันวะ อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กำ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 ลังจะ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 บอกเลยเลยเลยว่า เอ เอฟ เค กลางกลาง map แบบนี้เดี๋ยวก็โดน toxic หรอกเฮ้ยแต่มันจะโยยสเต็งใครดีอะไรตรงนี้วะเนี่ย แต่ไหนๆแล้วขอตี dummy หน่อยเฮ้ยใจเย็น oh no oh no แบ็คแฟตเออโอเคโอเคหนีด่วน ตกใจหมดมันโยยสเต็งใครดีจริงๆตอนแรกผมนึกว่าไอ้คน เอ เอฟ เค มันโยยสเต็งใครดีนะ โอ้ยเกมแหลก โคตรแหลกเลยไอ้นี่มันจะสู้กับผมเหรอ มานี่สุกุนะมาแล้ว เออ อ้า ตัวอะไรวะ มานี่ ขอ combo หน่อย อ่า เอ้ยมันเปิด ulti ว่ะไอ้นี่ เอ้ยจะเข้าไปในตึกทำไม จะต่อสู้แคบๆกันทำไม เออ มานี่ เดี๋ยวนี้ดิ มานี่ เอ้ยมันมันเป็นสุกุนะเปิด ulti อย่าอย่า ได้โปรดโอเค ไปละ เฮ้ยคุณทำอะไรอ่ะเมื่อกี้คุณทำอะไรอ่ะคุณทำอะไรอ่ะ combo อึ๊บ เมื่อเมื่อกี้ใคร back flash วะ อึ๊บอึ๊บเอา เฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันไอสุกุนะที่มันเปิด ulti นี่ว่ะ ไปแล้วประตู เอ่อทางนี้ก็ขอขอให้ตัวเหมือนกัน อันนี้ไงเจอเจอเป้าหมายแล้วเจอเป้าหมายแล้ว เข้าร้านอาหารเลย เฮ้ย เฮ้ยอีกแล้ว อีกแล้วอย่าบอกนะว่าเป็นตัวเดิมเนี่ย Oh no Oh no Oh no จะรอดไหม เออ No oh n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 o มิตินี้มิตินี้นี่มันช่างเออ Tower Defense noob อีกแล้ว เอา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 อึบ เออแล้วแล้วน้อง FC จะเข้าตามมาทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวน้อง FC เข้าตามมาเหรอ อ้าวอ้าวเฮ้ยชิป oh no โอ้ย โอ้ย Oh no Oh no Oh no help me help me น้อง <laughs> น้อง help อะไรไม่ได้เลย เกือบตายแล้วก็กำลังจะตาย ตายแน่ ไปแล้วช่วยด้วย ไปแล้วแอก ตายต่อต่อหน้าน้องเลย เฮ้ยน้องจะเข้ามาทำไม น้อง นี่ขอโบกซ้ายโบกขวาตูมตูมตูม แหลกขนาดนี้เล่นได้ไง พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ่อ พี่ ทำ คลิป อยู่อย่า toxic นะคนคนในเซิร์ฟอย่านะ พี่ทำคลิปอยู่ พี่ทำจูซูไคเซนอยู่ พี่ทำไข่ไข่ออนเซนอยู่ อ้าวเฮ้ย toxic ดีว่า เราคือฮีโร่นะครับเราคือฮีโร่นี่ toxic เหรอ toxic เหรอ จัดการเหรอจัดการเอออ้าวเลือดสาดคู่เลย อ้าว เอ้ยไอสุกุนะตูทำอะไรผิด สุกุนะตูทำอะไรผิด โบกซ้ายโบกขวาตูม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  พร้อมกับเปิด ulti ไม่ต้องครับบล็อกครับ บล็อกครับมานี่อ้าวไม่โดน โยยเต็งแข็งเอา เออ เอาบล็อกเหรอบล็อกเหรอ อือบล็อกเหรอ เออ เอ้ยไม่ต้องบล็อกไม่ต้องบล็อกจ้าไม่ต้องบล็อก อืม เอ้ยเอ้ยเกือบตายว่ะ ฮึบ มาดิ เรียบร้อย ฮ่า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  ราชาแห่งคำสาป ขอตีดัมมี่หน่อยเอ้ยเอ้ยพลังแห่งการแก้แค้นแต่ว่าคุณมาทำผมก่อน ช่วยด้วยช่วยด้วยอาจารย์ gojo อ้า อ้า อ้าเละไปสิ